เธอนั้นเป็นหนึ่งโลกทั้งใบตอนที่เธอนั้นยิ้มรู้ไหมว่ามันน่ารักดีฉันขอเวลา I just for a while ให้ฉัน tell everything I know my thing ทุกวินาที all the time go now แค่ได้เห็นหน้าเธอนั้นมันก็โคตรดีไม่ได้อยู่กับเธอและคิดถึงทุกทีเวลากันนี้ผมโอ้ไม่หมดเธอก็ไม่เคยโกหกแค่จะมีโอกาสหนึ่งครั้งที่ยืนกอดเธออยู่ตรงนี้ ขอบคุณครับอะไรนะครับจำอะไรนะฮะกลับมาไหมรออยู่เหมือนกันนะฮะเฮ้ยครับชีแสงมีน้ำตาลจำนวนมากนี่ใช่ครับตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เติบโตอยู่เติบโตอยู่กำลังแบบว่ากำลังไปแบบเพาะเมล็ดพันธุ์มันอยู่นะครับแล้วค่อยแบบมันลงเป็นต้นใหญ่ทีเดียวเอ๊ฮะเขาดาวมี plan ไหม ไม่ไม่ไม่แล้วแบบทีมงานแบบเดินเดินอยู่แล้วแบบเขาดาวมี plan ไหมระแวงไปหมดแล้วตอนนี้คือมีครับมีมี plan มี plan มี plan ทำเอางี้ดีกว่าทำคิวให้ว่างๆนะครับคิวให้ว่างๆปล่อยใจให้สบายๆนะครับแล้วช่วงไหนเขาดาวใช่ไหมคริสต์มาสเหรอฮาโลวีนฮาโลวีนมันคือเดือนนี้เนาะเดือนนี้เดือนนี้ผมไม่แน่ใจเดือนนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะต้องรอตารางนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าไม่มีผมก็มีคอนเทนต์ปล่อยแล้วครับผมได้เลยครับคอนเทนต์ฮาโลวีนทำอะไรดีอะคอนเทนต์ฮาโลวีนไหนว่าจะไม่ไปแล้วทำไมเธอถึงใจร้ายสัญญาทำไมถ้ามันไม่มีความหมายทางที่เราฝันไว้ว่าจะเดินไปด้วยกันจากนี้ต้องเดินอย่างไรเมื่อเธอมาทิ้งฉันไว้ลำพัง เอาอย่างนั้นอ่ะถ้าเติมเกมหมดอะนะแม่ไม่รู้แม่เล่นด้วยเลยเอาแม่เล่นด้วยแม่ชอบมากเล่นเกมแบบเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ยอืมเราค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะแบบว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังแบบเหมือนผมมานั่งกับแม่อยู่เราก็คุยกันเรื่องแบบเออเล่นเกมอะไรลูกเล่นเกมอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าเออก็เล่นเกมแบบพวกแบบเก็บเวลชอบเล่น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่มันจะเป็นไปฟาร์มบอสอะไรพวกเนี้ยแม่ก็บอกว่าเออสมัยก่อนแม่ก็เล่นนะแบบ ม่อนก็แบบฮะ แม่เล่นเกมด้วยเหรอคือ นึกนึกนึกว่าแม่เล่นเกมนะแต่แบบตอนแม่ก็บอกแม่ตอนสาวๆอะไรเงี้ยแล้วเล่นเกมโหเล่นทั้งวันเลยแบบว่าเล่นแบบเก็บเวลชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็งงอ่ะเกมอะไรไปหาแม่ก็บอก เกม Diablo รู้จักป่ะครับเออ Diablo Diablo เฮ้ยมันชื่อว่า Diablo ใช่ Diablo มันเป็นเกมแบบเก็บเวลล่าปีศาจอะไรเงี้ยในสมัยก่อนภาพก็ไม่ค่อยดีหรอกแล้วก็เราก็เลยเราก็เลยแบบว่าเห็นแม่ชอบใช่ไหมเราก็เลยไป search หาเกมแนวๆเนี้ย คล้ายๆกัน Path of Exile Path of Exile ทู ตอนนี้พี่ออฟโรดเขาเล่นอยู่นะฮะ Path of Exile ทู ก็มันก็เป็น demo เราก็ซื้อมาให้แม่เล่นสรุปแม่เล่นทั้งวันเลย คือแม่เล่นทั้งวันแล้วคือแบบว่าแล้วเก็บเวลอยู่งั้นอ่ะคือเล่นเล่นกันสองคนก็คือแม่เนี่ยจะฟาร์มเก็บเวลม่อนเนี่ยจะตีบอส เออก็คือเล่นด้วยกัน นะฮะมันจะได้แบ่งหน้าที่ได้ดีแต่ช่วงนี้ไม่มีเวลาจริงๆก็เลยไม่ได้เล่นเพราะว่าเกมมันต้องใช้เวลา ครับผมเดี๋ยวไว้มีโอกาสน่าจะ stream ให้ให้ดูกัน นะครับผม อะไรนะฮะ เล่นกับแม่เล่นคู่กันเลยเหรอ แม่มา stream ด้วย น่าน่าน่าจะเดือดอ่ะผมว่า <laughs> ว่าน่าจะเดือดอ่ะไปเล่นเกมฮอกวอตส์ดีกว่า ผมว่าผมไปเล่นเกมฮอกวอตส์ดีกว่านะไปแบบไปเบียวคาถา อะไรนะ เอ่อเอ็กซ์เพโตเวโชโน เวโชโน ผมนะครับ ผมเด็กสลิธีรินนะครับ เด็กบ้านเขียวเด็กบ้านเขียว ฮะ งู อ่านอ่านอ่านใจกลางอันนี้ ภาษางูฟังผมฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะนะฮะ <laughs> เนี่ยมีใครมีใครชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ผมไหม ชอบใช่ไหม นี่ผมไปไล่ดูให้จบแล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปซื้อหนังสือมา นะฮะ มีไม้กายสิทธิ์ด้วยเหรอครับ แล้วแบบว่าตอนแบบว่างๆงานอดิเรกได้แบบเอามาเอามาเล่นไหมฮะเอามาท่องคาถาเล่นไหม มีไฟด้วยเหรอ นั่นไม้กายสิทธิ์ใช่ไหม อ๋อไม่ไม่ใช่พลุใช่ไหมนะไม่ใช่หรอก ไม่ใช่กระทรวงเวทมนต์เข้าด่วนนะฮะ ประเทศไทยเรามีกระทรวงเวทมนต์เหรอ นะ อ๋อ โอเคโทษโทษโทษ ครับ ครับผม อะไรนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะคะก็เดี๋ยวอยากให้ น้องไดมอนด์ได้กล่าวอะไรกับ Diamond B ทุกคนนะคะแล้วก็วันนี้มี inter fan มาด้วยแล้วก็ inter fan จากญี่ปุ่นก็มาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้น้อง้ไดมอนด์กล่าวให้กับแฟนคลับหน่อยค่ะ
โอ โอ้โห ภาษาญี่ปุ่น こんにちは。 Diamond です。ありがとうございます for coming. 愛してるอ่าพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไม่ใช่อ่าพูดภาษาญี่ปุ่นได้ค่อนข้าง a little bit นะฮะ Speak Japan is a little bit นะฮะ a little bit นะฮะแต่อยากจะบอกว่า เดี๋ยวนะ ไอชิเตรุคือรักนะเหรอ หรือว่าอ่า ไอชิเตรุ everyone นี่อะไรนะฮะ มินามินาซัง อ๋อ ไอชิเตรุมินาซังผมไปเรียนภาษาญี่ปุ่นดีกว่าน่ารักดีเออแต่ว่าช่วงนี้ผมเรียนอยู่นะ เรียนภาษาภาษาญี่ปุ่นอยู่นะ แต่ว่าเรียนแค่นิดเดียว แต่ไม่ได้เรียนแบบว่าพูดขนาดนั้นแต่เรียนเป็นคำๆอย่างเงี้ยใช่ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นไม่ได้อะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมเรียนถึงขั้นนั้นแล้วเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังนะครับนะฮะขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อ่ะมาภาษาไทยบ้างดีกว่า เมื่อกี้ก็ภาษาไทยนะฮะ ก็อย่างอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ เราก็มีมีทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่าที่ยังอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ บ้าน Diamond D นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมนะครับไม่ได้หายไปไหน ก็ยังติดตามทุกคนอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะงงติดตามอะไร งงงงติดตามอะไร ไม่ครับ เวลาผมแบบว่าเงาๆเงี้ยผมก็จะไปเปิดแฮชแท็กดูแฮชแท็กตัวเองดูว่าทุกคนแบบพูดถึงผมยังไงบ้าง คิดถึงยังไงบ้าง หรือว่าในบ้านอย่างเงี้ยครับผมว่าผมน่าจะรีรีใหม่เหมือนกัน เพราะว่าข้อความผมรู้สึกว่าข้อความมันเดิมๆอ่ะไอข้อความในบ้าน Official ครับ เหมือนเข้าไปในป่ายุงเยอะมากอะไรเงี้ย นะครับเดี๋ยวผมผมว่าผมจะเปลี่ยนอยู่นะครับ ก็จริงๆก็ทักทายได้นะครับในบ้านพูดคุยกันได้ปกติเลยครับ แล้วก็แฮชแท็กสามารถเล่นกันได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะ active ตัวเองด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้สนุกกันด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็มากันในวันนี้นะครับ ครับผมนะครับ อยากจะบอกว่าอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมสัญญานะโอเคครับ ก็จะจำไว้ครับผม <laughs> ฮะอะไรนะ บอกรักเหรอ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยบอกรัก บอกรักยังไงให้ดูแบบ ให้ดูเป็นหนุ่มใจดี หนุ่มยี่สิบใจดี พูดความจริงดีเนาะเราจะพูดความจริงนะครับ เราจะพูดความจริงนะครับผม อืม เฮ้ยทุกคนผมเขินอะจริง เขิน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  บอกรักแม่ บอกรักแม่ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับ รักนะครับ ผม อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เขินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกรักบ่อยๆฮะจะไม่เขินใช่ไหม ถ้าพิมพ์อะไม่เขินเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าพูดอะอาจจะเขิน
ได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมอีกรอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายวิดีโอคู่กับเค้กอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวสำหรับ
ได้เลยครับ
Official ค่ะ
ถ้ามีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะทาง Official ก็จะเป็นคนลงให้นะครับ ก็รักทุกคนมากๆนะครับ รักเหมือนกันรักเหมือนกันมากๆนะครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวรอดูธุรกิจของผมนะฮะหนุ่ม business นะครับ วันนี้นะครับพ่อหนุ่มธุรกิจอาจจะต้องไปประชุมต่อนะครับ เพราะว่ามีการมีประชุมแบบว่าธุรกิจพันล้านนิดนึงอะไรเงี้ยฮะพันล้านพูดไปเรื่อยครับพูดไปเรื่อยครับผมได้ครับ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะต้องมีประชุมกันต่อนะครับ อย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับทุกคนกลับบ้าน